คุณกำลังหาวิธีเพื่อประหยัดเงินในปี 2566 จากค่าครองชีพที่สูงขึ้น ข้าวของที่แพงขึ้นใช่หรือไม่ครับ ไม่ต้องกังวลครับ คุณไม่ได้เป็นอยู่คนเดียว ด้วยความพยายามและการวางแผนทางการเงินอย่างชาญฉลาดเนี่ย คุณจะสามารถประหยัดเงินและบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณได้ครับ ในวิดีโอนี้เราจะแบ่งปัน 5 เคล็ดลับที่มีประสิทธิภาพสำหรับการประหยัดเงินในปี 2566 เพื่อให้คุณสามารถเก็บเงินที่หามาได้เนี่ยอย่างยากลำบาก ไว้ในกระเป๋าของคุณให้มากขึ้นนั่นเองครับ 1. จัดทำงบการใช้จ่ายเงินและทำตามนั้นครับ ขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดในการออมเงินก็คือการเข้าใจรายรับและรายจ่ายของคุณเองครับ ด้วยการสร้างงบใช้จ่ายว่าได้รับมาและใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง คุณจะสามารถบอกได้ว่าคุณสามารถลดค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง และจะสรรเงินได้มากขึ้นสำหรับการออมครับ และตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ทบทวนงบการใช้จ่ายเงินของคุณเป็นประจำและปรับเปลี่ยนตามความจำเป็น ตามการเปลี่ยนแปลงของค่าใช้จ่ายหรือรายได้ของคุณครับ 2. ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ตรวจสอบพฤติกรรมนิสัยการใช้จ่ายของคุณให้ละเอียดยิ่งขึ้นครับ และระบุค่าใช้จ่ายที่คุณสามารถลดได้ ซึ่งอาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับ ตั้งแต่การลดค่าเน็ต ลดค่าโทรศัพท์ ลดค่ากาแฟ ไปจนถึงการนำอาหารกลางวันไปทานที่ทำงานแทน การรับประทานอาหารที่ร้านครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถเพิ่มเงินในกระเป๋าขึ้นได้ครับ เมื่อเวลาผ่านไป และจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้ครับ 3. ใช้ประโยชน์จากการลดราคาและส่วนลดครับ ให้หมั่นคอยสังเกตการลดราคาแบบเซลล์หรือส่วนลดเมื่อซื้อสินค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นของชำเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้คุณยังสามารถลองใช้คูปองรหัสโปรโมชั่นและแอปคืนเงิน เพื่อช่วยให้คุณประหยัดเงินในการซื้อสินค้าได้อีกด้วยครับ 4. เปรียบเทียบราคาเพื่อหาข้อเสนอที่ดีกว่า อย่าละเลยที่จะเปรียบเทียบราคาและมองหาราคาที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภัยค่าสาธารณูปโภคหรือเงินกู้ครับ การหาข้อเสนอที่ดีที่สุดเนี่ยสามารถช่วยคุณประหยัดเงินได้เป็นจำนวนมากในระยะยาวครับ 5. พิจารณาทางเลือกอื่น พิจารณาทางเลือกอื่นเพื่อประหยัดเงินตัวอย่างเช่นแทนที่จะซื้อสมาชิกฟิตเนส คุณสามารถลองออกกำลังกายที่บ้านหรือออกไปวิ่งข้างนอกได้ครับ ในทำนองเดียวกันครับ แทนที่จะนั่งแท็กซี่คุณสามารถใช้บริการขนส่งสาธารณะแทนได้ครับ เมื่อทำตามคำแนะนำเหล่านี้นะครับ คุณจะประหยัดเงินได้ในปี 2566 ท่ามกลางค่าครองชีพที่สูงขึ้นข้าวของที่แพงขึ้นครับ และจะบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณได้ครับจำเอาไว้ว่าการออมคือการวิ่งมาราธอนนะครับ ไม่ใช่การวิ่งเร็วดังนั้น จงพยายามอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ